หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊งพิงเลย เตรียมตัวพับกบ Pond's Facial Foam เอ้ย เตรียมตัวพับกบ
พับกบ
เอ้ย พบกับค่ะ ขอโทษค่ะ
พี่หนูนา แพทมีเรื่องกลุ้มใจมาปรึกษาค่ะ เวลาที่แพทต้องออกไปยืนหน้าห้องแพทจะรู้สึกตื่นเต้นตัวเย็นเหงื่อออก ยิ่งเวลาคนที่แพทชอบมองมานะคะ เหมือนจะเป็นลมเลยค่ะ ทำไงดีล่ะคะพี่หนูนา
โอเคค่ะน้องแพท เวลาที่เราตื่นเต้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยขาดความมั่นใจตอนที่พี่แสดงเรื่องกวนมึนโฮแล้วต้องไปตะโกนให้คนเกาหลีร้อยกว่าคนฟังเนี่ยพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนั้นพอเราคิดว่าที่เขามองเราเพราะว่าเราเนี่ยหน้าใสเท่านั้นเลยค่ะ วิญญาณแห่งการแสดงบังเกิดขึ้นมาเลยค่ะ เทคเดียวผ่านเลย ดังนั้นน้องแพทต้องหาวิธีสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ นั่นก็คือ นี่เลย หัดฝึกพูดกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆนะคะ และเวลาที่เราออกไปพูดหน้าห้อง แล้วคนที่เรากำลังแอบชอบเนี่ยกำลังมองเรามาอยู่ ให้คิดว่าที่เขามองเราเนี่ยเพราะเราเนี่ยสวยและก็หน้าใส เอ ว่าแต่น้องแพทเนี่ยหน้าใสหรือเปล่าคะทำไมล่ะก็ Pond's Facial Foam เคล็ดลับหน้าใสอมชมพูของหนูนา
คัดผ่าน
อ้าว เอาจริงแล้วเหรอคะ ตกใจหมดเลย มันเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง เพลงเมื่อกี้เนี่ยขอมอบให้น้องแพทด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าต้องออกไปพูดหน้าห้องและใจเต้นอีกก็ขอให้เต้นเป็นจังหวะรักพร้อมกับหน้าใสอมชมพูแล้วกันนะคะ หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊งพิงเลย